สวัสดีครับพี่น้อง พามายามจั่นนะครับ จั่นลั่นครับผม ใส่ไว้มื้อวานนี่ครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันเลยนะครับ ว่าสิมีโตบ่ครับผม แต่ผมยกให้เบิ่ง เอ้ย มีโตครับพี่น้อง มีโต <laughs> มีโตครับ ปลาค่อครับ ต้องจังซี่แม่ สุดยอด สุดยอด เกือบบ่ได้กินพี่น้อง <laughs> เกือบบ่ได้เลีย โอเค เยี่ยม มันหมานครับ <laughs> จั่นหมาน จั่นหลังนี้กำลังใส่มื้อวานนะครับ โอ้ หมาน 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 หมานพี่น้อง หมานพี่น้อง เยี่ยม โตกำลังพอต้มครับผม <laughs> ส่วนลอบอยู่ทางใต้นะครับ เดี๋ยวจั่งสิลงไปยกลอบให้เบิ่งนะครับเด้อ เวลามันสิสูงเกิน เวลามันสิหลายโพดครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เยี่ยม